ถ้าพูดถึงเรื่องเทรนด์การเจาะ ถ้าเกิดเทียบกับเมื่อสักประมาณ 5-6 ปีที่แล้วณช่วงเวลานั้นอาจจะได้รับความนิยมมากกว่าปัจจุบันนี้ แต่ว่าถามว่าปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ไหม โดยเฉพาะอย่างลูกค้าของเราอะค่ะ ก็ยังมีลูกค้าที่มาเจาะหู เจาะจมูก เจาะสะดืออยู่เรื่อยๆ แต่ว่าที่ได้รับการนิยมมากที่สุดก็จะเป็นเรื่องการเจาะหูค่ะ พูดถึงเจาะหู คนก็จะนึกถึงวิธีการแรกที่เป็นที่นิยมที่สุดก็คือการเจาะ เราจะเรียกกันว่าเจาะมือนะคะ ก็คือใช้ต่างหูอะไรก็ได้สักคู่หนึ่งหยิบมา แล้วก็มาเหลาปลายให้แหลมๆ อาจจะเพิ่มความสะอาดเข้าไปนิดนึงโดยการใช้แอลกอฮอล์เช็ด แล้วก็เจาะเข้าไปเลย โดยที่ไม่มีการทำตำแหน่งใดๆ กับวิธีที่2ทันสมัยขึ้นมาอีกนิดนึง เป็นปืนเราจะเรียกว่าเจาะด้วยปืนนะคะ ถ้าเราจะเห็นทั่วๆไปตามร้านเขาจะเขียนว่าเจาะด้วยปืน ก็คือใช้ปืนใช้เครื่องมือเจาะเหมือนกัน แต่เป็นรุ่นที่เป็นปืน แล้วก็ใช้กับต่างหูสำหรับเจาะ แต่ว่า สินค้าแต่ว่าต่างหูพวกนั้นนะคะ มันไม่ได้รับรองเรื่องการปราศจากเชื้อ ซึ่งทั้งสองวิธีเนี่ย มันอาจจะก่อให้เกิดการอักเสบหรือการติดเชื้อหลังการเจาะได้ ถ้าที่ปลอดภัยที่สุดก็คือใบหูบริเวณใบหูด้านตั้งแต่ด้านบนลงมาเนี่ยค่ะ จนถึงติ่งหูทั้งบริเวณใบหูหมดเลย ยกเว้นบริเวณนี้ค่ะ คือถามว่ามันไม่ได้บอกว่าทุกคนที่เจาะ 100% จะมีปัญหา มันเรียกว่าความเสี่ยงดีกว่าค่ะอาจบางคนที่แพ้ง่ายแน่นอนอ่ะเกิดปัญหาแน่นอน แต่บางคนที่อาจจะมีค่อนข้างร่างกายค่อนข้างแข็งแรง มีภูมิต้านทานไม่ค่อยแพ้อะไรง่ายๆอยู่แล้ว อันนี้ก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไร ถ้าที่ได้รับความนิยมหลักๆ ก็จะมีเจาะด้วยต่างหูคือเจาะมือเราจะเรียกกันง่ายๆว่าเจาะมือนะคะ กับเจาะด้วยปืนเจาะที่คนจะรู้จักกัน แต่ถ้าอย่างของ NooYoo เนี่ยเราจะเรียกว่าเครื่องมือเจาะ เราจะไม่ใช้คำว่าปืน เพราะว่า ด้วยความรู้สึกของลูกค้าเวลาที่เขาได้ยินคำว่าปืนปุ๊บมันจะฟังดูน่ากลัว แล้วก็จะติดภาพเก่าๆที่ลูกค้าเคยนึกถึงเรื่องการเจาะ เพราะว่าเราพยายามจะดึงความแตกต่างของวิธีการเจาะของ NooYoo ออกมาให้แตกต่างกับคนอื่นๆนะคะ เครื่องมือเจาะที่เราใช้สำหรับ NooYoo เนี่ยค่ะ เราบอกได้เลยว่าเราเป็นที่แรกและที่เดียวณตอนนี้ที่ใช้เครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดในการเจาะ ซึ่งเราเน้นมากก็คือเรื่องความสะอาดความปลอดภัยของตัวเครื่องมือการเจาะ และก็ตัวต่างหูเจาะโดยเฉพาะด้วยค่ะ ก็การเจาะจมูกของพูดถึงของนูยูเนาะของเราเนี่ยจะมีเครื่องมือที่ใช้เจาะโดยเฉพาะซึ่งก็เป็นหลักการเดียวกับการเจาะหูคือเราจะใช้ต่างหูจิ้วสำหรับเจาะจมูกโดยเฉพาะและเครื่องมือทุกชิ้นผ่านการฆ่าเชื้อมันก็คือจะปราศจากเชื้อค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะปลอดภัยมาก ง่ายๆเลยขั้นตอนดูแลหลังการเจาะของนูยูก็คือเราจะแนะนำให้ลูกค้าใส่เจลที่ใช้สำหรับหลังการเจาะนะคะมันจะเป็นเจลว่านหางจระเข้ซึ่งจะให้ความชุ่มชื้นกับผิวบริเวณหลังการเจาะส่วนเรื่องที่ว่าลูกค้าอาจจะเคยได้ยินมาว่าเจาะหูแล้วห้ามโดนน้ำห้ามสระผมห้ามทานไข่หรือห้ามทานนมอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเหมือนมันเป็นความเชื่อสมัยโบราณว่าโอเคมันอาจจะเกิดการแสลงขึ้นแต่ว่า ด้วยวิธีการเจาะของนูยูแล้วอะค่ะเราปราศจากเชื้อตั้งแต่ขั้นตอนการเจาะตัวต่างหูที่ใช้ก็เป็นต่างหูที่สะอาดไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้เพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถเจาะเสร็จกลับบ้านอาบน้ำสระผมทำตัวปกติเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนไม่ต้องไปใส่ใจว่าเราเจาะหูมานะเราต้องดูแลเขาอะค่ะ เรื่องการเจาะส่วนต่างๆของร่างกายนะคะมันเป็นเรื่องความชอบส่วนบุคคลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับว่ากาลเทศะด้วยต้องดูว่าหน้าที่การงานของเรา เราทำอะไรเราจะเหมาะสมไหมในการเจาะจมูกอย่างบางคนทำงานราชการอาจจะเจาะจมูกอาจจะดูไม่เหมาะสมเพราะการไปทำงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็อาจจะเลือกเป็นเจาะหูแทนอะไรแบบนี้มากกว่าคือหลักๆขึ้นอยู่กับกาลเทศะมากกว่าค่ะ